และฝั่งเจ้าบ้านครับ ทัพมังกรแดนใต้
เรามาชมไฮไลท์ของการแข่งขัน วันนี้ครับระหว่างนครศรีธรรมราชเจ้าบ้านและเชียงใหม่ เอฟ ซี ทีมเยือนครับ เชียงใหม่ก็ทักทายก่อนครับ จากการยิงของสุชานนท์ครับแต่ลูกออกไปดูครับแตะหลบแล้วก็ใส่เลยด้วยซ้ายครับ อ่าไม่เข้ากรอบครับ แต่ลีลาการหลบใช้ได้ครับ นี่ครับแตะหลบแล้วก็เห็นโอกาสก็ใส่เลยครับ แต่มันหมดไปนิดนึงครับออกข้างเลย เชียงใหม่ก็บุกจน นครศรีธรรมราชต้องงัด ลูกเตะทิ้งออกมาใช้เหมือนกันครับเนี่ยครับต้องเตะทิ้งมา สกัดไม่ดีนะครับก็ส่งเคลียร์ออกไปครับปวินวัฒน์ ส่งไปให้ภูมิพัฒน์ภูมิพัฒน์หลบมากลับมา คืนให้ชาคอนต้องเตะทิ้งครับ นี่ครับ คืนมาชาคอนหวดทิ้งเลยครับ แล้วมาดูครับประตู เกือบจะได้ประตูก่อนครับเชียงใหม่ แต่ลูกนี้มงไปชนคานครับ เข้ามายิงแล้วนะครับสเตนนิโน่ครับ โขกเต็มๆเลยครับว่าชนคานออกไป พลาดโอกาสไปครับเชียงใหม่พลาดโอกาสก่อนครับนี่ครับว่าโดนคาน มาดูนครศรีครับ หลอกแล้วก็ใส่ครับ เฟลสันครับนักเตะจากบราซิลครับดูสเต็ปนะครับ ไปกับบอลดีเหลือเกินครับ หลอกเข้าขวาแล้วยิงครับไม่เข้ากรอบ แตะเข้าไปแล้วก็โยกหลอกครับขวาซ้ายซ้ายแล้วก็เข้าขวาใส่ครับอือก็เป็นโอกาส ของเชียงใหม่บ้างครับแตะมามา แต่ลูกนี้ภูมิพัฒน์เข้ามาสกัดครับออกไปครับเนี่ย บล็อกไว้ยิงไม่ได้ครับ พยายามจะใส่เหมือนกันครับ แต่ว่าใส่ไม่ได้ครับตะวันนะครับ ลูกนี้ครับ ไปล้ำหน้าซะก่อนนะครับเสียดายครับโอกาสของตะวันครับนี่ครับดูจากภาพช้า ล้ำไปนิดหนึ่งนะครับ อุตส่าห์ยิงเข้ากรอบครับเนี่ยแทงช่องสวยครับแต่ล้ำหน้าไปนิดครับ มาดูโอกาสของนครศรีบ้างครับมาติดบล็อกครับ กัปตันทีม ของเชียงใหม่ครับ ส่วนพัฒน์ครับมาสกัดไว้ได้ ก็ยังทำประตูไม่ได้ครับ นี่ครับเข้าไปบล็อกไว้ทันครับ ก็รอดพ้นจากการเสียประตูไปครับ นี่ ครึ่งหลังนี่ นครศรีมีโอกาสยิงนะครับแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับพอลิสตาครับเนี่ยออกไป ก็ วิ่งตัดหลังครับ corner flag มาสวยครับเนี่ยครับตัดหลังมาแตะแล้วก็ใส่ด้วยซ้ายเลยครับ ออกไปครับไม่เข้ากรอบ มาดูประตูชัยครับ นี่ครับขึ้นโหม่งครับสวยมากครับปวีณวัฒน์ครับนาทีที่เจ็ดสิบหกครับโหม่งเข้าไปครับ เข้าไปสกัดที่เส้น แต่ว่าไม่ทันซะแล้วครับ ให้เสียประตูแรกไปครับ หนึ่งศูนย์ ครับ เป็นประตูชัยเลยนะครับประตูเดียวครับจากปวีณวัฒน์ครับ แฟนๆชอบใจครับ แล้วก็ มาดูใบเหลืองที่สองนะครับ ไป เตะเขาดื้อๆครับก็เลยออกไปครับ เป็นใบแดงครับ คือโดนใบเหลืองไปทีแล้วแต่ว่าไปหวดอีกทีครับสลาวุธนะครับ ก็ หมดเวลาครับ นครศรีธรรมราช เปิดบ้านชนะเชียงใหม่ เอฟ ซี ที่มาเยือนไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ วันนี้ เวลาของการถ่ายทอดเราก็หมดลงแล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ